สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หมอระวีน้อมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปมบัตรเลือกตั้ง2ใบขอเดินหน้าสู้ในชั้นกรรมาธิการและรัฐสภาต่อยืนยันไม่ยื่นตีความซ้ำนายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวภายหลังศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยคำร้องกรณีของตนที่ร้องว่าถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบและให้ศาลวินิจฉัยว่าการแก้ไขขัดและแย้งต่อรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งศาลมีคำวินิจฉัยว่าไม่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพนั้นสำหรับตนถือว่าสงครามนี้จบแล้วตนและทีมกฎหมายได้ใช้ความพยายามสุดความสามารถแล้วแต่เมื่อศาลมีคำวินิจฉัยอย่างไรก็เคารพต่อศาลและจะไม่มีการดำเนินการใดต่ออีก พร้อมขอบคุณกำลังใจจากประชาชนทั่วทั้งประเทศและขอแสดงความเสียใจกับประชาชนที่ยังต้องการให้มีบัตรเลือกตั้งใบเดียวขณะเดียวกันขอแสดงความยินดีกับพรรคการเมืองและบุคคลที่ต้องการให้เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบสำหรับกลุ่มพรรคเล็กเองเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบแล้วตอนนี้ต้องสู้ในกรอบรัฐธรรมนูญที่เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ นายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่าวันนี้กรรมาธิการพิจารณาร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะมีการเสนอเหตุผลเกี่ยวกับการคำนวณสสบัญชีรายชื่อว่าจะหารด้วย100หรือ500ตนในฐานะตัวแทนกลุ่มพรรคเล็กก็จะพยายามสุดความสามารถโดยในกรรมาธิการก็คงจะสู้กันด้วยเหตุและผลส่วนท้ายที่สุดผลจะออกมาอย่างไรขึ้นอยู่กับมติของที่ประชุมแต่ทั้งนี้ไม่ว่าผลจะออกมาหารด้วย100หรือ500ฝ่ายที่แพ้ก็คงสงวนคำแปรยติและคงไม่มีการไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญก่อน ส่วนหลังจากนั้นเมื่อสภากำหนดวันประชุมในวาระ2และ3ที่คาดว่าจะเป็นต้นเดือนมิถุนายนเมื่อพิจารณาวาระ2ฝ่ายที่แพ้ซึ่งสงวนคำแปรยติก็จะไปสู้กันในสภาใหญ่อีกครั้งและเมื่อพิจารณาจบวาระ3แล้วซึ่งไม่ว่าจะเลือกหารด้วยแบบใดแต่ตามขั้นตอนกฎหมายลูกทั้งสองฉบับรัฐสภาจะต้องส่งไปยังองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องคือศาลรัฐธรรมนูญและกกต.พิจารณาว่ามีประเด็นใดบ้างที่มีปัญหาทางกฎหมายซึ่งหากองค์กรทั้งสองไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นก็ถือว่าจบดังนั้นในขั้นตอนการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตนเข้าใจว่าฝ่ายที่แพ้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหาร100หรือ500คงได้มีการนำเสนอข้อมูลส่งไปประกอบพิจารณาและคาดว่าจะไม่มีการยื่นให้ศาลตีความเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ